ฉันไปวิ่งงานวิ่งที่เซนทรัลเวิลด์งานวิ่งชื่อเซ็นทรัลกรุ๊ปมินิมาราธอน
งานวิ่งเซ็นทรัลกรุ๊ปมินิมาราธอน ปล่อยตัว สิบเคแล้ว
เขาปล่อยตัว สิบเค อีกแล้วฉันก็ไปไม่ได้สายนะแต่เพื่อนยังไม่มาไม่ครบ
เพื่อนอีกสองคนยังไม่มาเลย
ผ่านไป กูก็ยัง
คาดว่าน่าจะขี้แตกอยู่และฉันก็เนี่ยยังไม่ได้ไปกันเลย
สิบโลไปแล้วห้านาที ดูตอนนี้กำลังรอปล่อยไปกับ ห้าเค จุดน้ำที่หนึ่ง
และฉันก็วิ่งไปกับพี่วัดนะผ่านอนุสาวรีย์ผ่านหลายที่เหมือนกันน่ะ
ผ่านอนุสาวรีย์ ผ่านอีกหนึ่งไฟแดง
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันผ่านตรงไหนบ้างผ่านไฟแดงอีก ก็วิ่งไปเรื่อยๆอะนะ
หลงทาง ยิ่งเดินยิ่งไกล ยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อย ยิ่งวิ่งยิ่งไกลวิ่งเท่าไหร่ไม่ถึงไกลเธอทุกที ไม่ได้น้ำเทไม่ทัน
ในที่สุดฉันก็ไล่ตาม pacer แปดสิบทันนะนะ
สวัสดี pacer แปดสิบครับ ในที่สุด เราก็ทัน pacer แปดสิบ
ออกตัวมาช้ามากฉันออกตัวมากับ
น้องมิ้งสวัสดีครับ
กรุ๊ป ห้าเค แล้วฉันก็เจอน้องมิ้งคนสวยคนน่ารักอ่ะ
มาทำไมก่อน เอ้าต้องเอ้ย ปล่อยตัวตอนไหนเนี่ยออกมาพร้อมพวกพี่ปะเนี่ย
น้องมิ้งบอกเธอออกมาก่อนฉันเธอออกตามเวลาเป๊ะเอ๊ะ
เหรอ
ฉันวิ่งเร็วจนมาตามน้องมิ้งทันเหรอหรือเธอมาวิ่งเล่นมากกว่า
โอ้โห
ตอนแรกเปลี่ยนใจแล้วแต่ว่า
แต่เธอก็หิวน้ำอ่ะเธอบอกว่าเธออยากแวะเซเว่น
ไม่แซงขี้เกียจ
นั่นเหมือนเธอจะไปเซเว่นจริงๆด้วยนะหิวน้ำหวานอะไรก่อนตอนนี้น้องมิ้งไปเข้าเส้นชัยกับพี่ก่อน
โอ้ฝากด้วยนะ
และเธอก็ไปเซเว่นจริงๆบ๊ายบายน้องมิ้งคนสวยเจอกันเส้นชัยนะจ๊ะ
น้องมิ้งไปเซเว่น หิวน้ำ น้ำอีกแล้วแต่ไม่กิน
ฉันก็วิ่งผ่านมาเจอจุดน้ำแต่ฉันก็ไม่ได้แวะกินเพราะเขารินน้ำไม่ทันนะนะ
ไปดีกว่าไปเลยพี่วัด ไปเลยไปเลยไปเลย
ฉันก็ยังไปต่อไปจนทันมาทัน
ในที่สุดก็ทันลูกโป่งเจ็ดสิบ
pacer เจ็ดสิบ
กำลังจะเข้าเส้นชัย
ใจจริงก็อยากจะไล่ pacer หกสิบแต่มันไม่ทันแล้วนะเข้าเส้นชัยแล้ว
โลผ่านไป กล้อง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 
พี่ฉัดขาแรงก็วิ่งแซงไปเข้าเส้นชัยก่อนดูสิ
พี่ชาติ ตามมาได้นะ ดีใจที่เข้าเส้นชัย
เอาล่ะเข้าเส้นชัยแล้วทุกคนก็ไปหาของกินหาของแจกกันเถอะนะ
แปลเหรียญไปกินข้าวกัน จบงานวิ่งเซนทรัลเวิลด์ สิบเค ปล่อยตัวกับ ห้าเค เข้ามากี่นาทีก็ไม่รู้ไม่ได้ดูแล้วเราก็ นี่ของกินมันมีแต่น้ำมันทุกคนมันถุงดำเฉยๆคลิปหน้าทุกคน bye bye ไม่ใช่เหรอ ผมเก็บขยะผมเป็นคนดีผมไม่ได้เก็บขยะเฉยๆครับนี่ไม่มีอะไรมีแต่ขยะ
ไปเอาถุงมาจากไหนดีกว่า
นี่ของเข้ามาตรงนี้
งานปิดถนนดีวิ่งดีของแจกเยอะงานนี้เขาไม่แจกข้าวนะแต่ว่าเขาแจกของแจกขนมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยฉันก็หอบมาเนี่ยถุงดำฉันก็ขอแม่บ้านแถวนั้นมานะ
นี่เรายิวของที่หอบมาฮะอะไรพี่ก้อง เนี่ยมันไม่มีถุงก็ขอเข้ามาเนี่ย ดูสายตามอง สายตา
ดูเหมือนฉันเป็นคนวิ่งเก็บขยะไปอ่ะ
มันมีแค่นี้เองพี่ถุงมันใหญ่
สนุกดีโดยรวมนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
มันไม่มีข้าวมันไม่มีข้าวพี่
ถ้าใครเจอกันก็ทักฉันได้นะ
นี่ขอมาเนี่ยพี่
ทุกงานวิ่งแหละ